สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี อยู่กับช่อง ลำน้ำอีสาน ลำน้ำอีสานครับ เปลี่ยนจากช่องคนอีสานไกลถิ่นเนาะ เอ เอฟ ซี เนาะ เขาป่าเขาดงครับ หลังจาก ตัดสินใจครับหนีโควิดกลับมาอยู่บ้าน นี่คือเห็ดดอกแรกครับของ ดงครับผม มื้อนี้ เอา ทีมงาน เดี๋ยวจะให้ทีมงานขุดครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่ง แรง เอฟ ซี ปีนี้แรง อย่าลืมติดตามด้วย เอฟ ซี เด้อ กับช่องใน ลำน้ำอีสานครับ เปลี่ยนจากช่องคนอีสานไกลถิ่นเนาะ นี่ครับทีมงาน เพราะว่าเห็ดปวกนี่ขาสียาวใน เอฟ ซี เขาต้องขุดนะครับผมเอาขาเขาที่เด็ดอยู่ที่ขานะครับ โอ้โห เอามีเชียร์ดินออกเบิ่งหน่อย สิงามส่ำใด ดอกแรกครับผมยาง เพิ่นดอกละกิโล บ่แม่นมันหนักเด้มันไกล <laughs> ส่วนสิ ส่วนสิพอ มาหาเห็ดเขาไข่ เอฟ ซี มันบ่ออกครับ ผู้เพิ่นมาแต่เด็กเพิ่นมาไต่เอากะได้แค่พ่อปนนะหาหกดอกหนึง อันนี้ย่างหันหลังว่าสิย่างกลับไปรถครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดปวกมันประทับใจจังซี่ เอฟ ซี ต้องขุดเอาขาเขาครับมันค่อยงาม เอาใส่กระตา เออคนกระตา เออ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 โอ้อยู่ใต้ต้นน้ำตัวนี้ มาแล้วครับ ขวัญกระตาครับ <laughs> เห็ดปวกตาบ เอฟ ซี ก็ฝากไว้ครับผมเบิง ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ จากช่องคนอีสานไกลถิ่นนะครับ เป็นช่อง ลำน้ำอีสานนะครับ ผมเพราะว่ากลับมาอยู่บ้านแล้ว บ่ได้อยู่กรุงเทพกรุงไทยคือแต่ก่อนเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ ในดง เอฟ ซี ป่าเห็ดครับ เบิ่งบ่ออกดอกว่าไปหม่องใดต่อหม่องใดแหน่อาศัยความจำเอาครับว่าสิย่างแบบใด จั่งใดมันค่อยสิไป หารถหม่องจอดได้ครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ่อคันพ่อได้สิถ่ายให้เบิ่งอีก เอฟ ซี
อิหยังเจ้าคือมาหา
กะ โอเค เอฟ ซี ตั้งใจหาบ่พ่อครับ ย่างสิมาหารถพ่อครับนี่ ได้ป่นแล้ว เอฟ ซี ได้ป่นแล้ว
ดอกนึงครับ
นี่ครับคือเห็ดเขาไข่ครับ สุดยอดเลย ประทับใจอีหลี เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นค่อยเก็บให้เบิ่งครับ ปกติมันสิออกเป็นคู่นะ เอฟ ซี แต่อันนี้คือดอกเดียวโดดๆงามๆนี่ครับ ทีมงาน โอ้เอาเอาหงายท้องเบิ่งให้ดีเบิ่งขา มันสิเฒ่าแล้วเด้ เอฟ ซี นี่แต่ว่ายังโอเคอยู่ครับ
ปุ่น
ป่นหอมห่วยแล้วนี่ใส่พริกอ่อน ย่างแล้วป่น คันฝนตกลงมานี่แล้วสาดครับนี่บ่ได้กินดอก ใส่เบิ่งในกระตาเบิ่ง โอ้ แม่นบ่ โอ้ แม่นแม่นอีหยังมันคือออกสิ เอฟ ซี เอาใส่เบิ่งครับเห็ด
เมื่อนั่น
ขาขาขึ้นข้างเทิงครับดอกลงข้างล่างเอาเก็บแม่ เอามีดมาแคะขึ้น โอ้ ก็สิมาได้มาได้ย่างกลับนี่แหละแบบบ่ได้ตั้งใจหานี่โอ้โอ้ยเอา ขาคือว่ามั่งซะอีกหน่อย
เดี๋ยวได้เอา
นี่ครับขาหักครับ เบิ่งหัวมัน ทั้งหลายเอาสิเอาดอกขึ้น ข้างเทิงอันนี้เอาดอก ดันดินครับ
ต้องเอาเอาไปป่น
ไปป่นเดี๋ยวเบิ่งให้ดีแน่ดอกกันนะ
มือ
โอ้นี่ครับ เอฟ ซี ครับ แปลกบัว อืม
อันนี้ก็ต้องเอาเด้อ
มันน้อยไปเอามันเห็นหยังให้มันใหญ่เนี่ยโอ้ ขาน้อย
โอ้ยให้มันได้พอป่นเนาะ
ให้มันได้พอป่นมันหายาก เอฟ ซี ยากมากผมบอกเลยว่าเป็นกิโล นี่เราเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดอกละกิโลเขาว่า ตายยังสิ นี่ครับ
ได้ป่นอยู่
จังได้ก็ได้ป่นแล้วมื้อนี้
ว้า
มีกับข้าวแล้วล่ะได้จ้ำข้าวเหนียวแล้ว เอฟ ซี นี่ครับมาไอ้เขาเอิ้นหยังก็ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ต โอ้ภาษีได้บัดมาได้ไอ้ ช่วงย่างสิมาไปรถ เอฟ ซี จมสองคน ว่าห่วยมันคือยังบ่พอแท้ซั่นดอก มาพอซ้ำ เออ ใครแน่ครับเดี๋ยวติดตามต่อ เอฟ ซี กันพ่อเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งต่อครับผม
หอมของเขาเนี่ย
อืม ก็โอเค เอฟ ซี มาพ้ออีกแล้วครับคือว่าเฮาย่างมาเฮาได้กินมันนะ เอฟ ซี ผมก็เลยย่างเลาะหาเบิ่ง อันนี้ อันนี้คือดอกเน่านะครับผมนี่เศษเศษมันแต่ว่านี่ครับดอกเอาครับนี่ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเพิ่นค่อยๆเก็บเอานี่ เสียบไม้ย่างครับ ได้กินป่นเห็ดอยู่มื้อนี้ สมมาอยู่ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับติดตามช่อง ให้น้ำแน่กดไลค์กดแชร์น้ำแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อ กับช่องลำนำอีสานครับลำนำอีสานโอ้ยบอกก็บ่เพี้ยน เป็นลำนำอีสานอยู่บ่เศร้า นี่ครับ คันเขามีมันสิมีกลิ่นโหลด เอฟ ซี หอมห่วยๆโหลดย่างเลาะหาครับ เพราะว่าเห็ดเขาไข่นี่เขาสิมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ หอมเตะดังเลยแหละ คันมองมันออก เดี๋ยวย่างซ่อมอีกก่อนครับราคาได้อีก ย่างลุยป่าลุยดงเข้าไปครับบ่ได้เพิ่นสิออกมารถมาได้อยู่ข้างทางนี่ นี่ครับมันสิเป็นล็อกจังซี่ เอฟ ซี เป็นทางเป็นหยังจังซี่ล่ะครับ เดี๋ยวเป็นป่าแยกกันออก หลายครับ หลายป่าเป็นดง เพิ่นเป็นดงครับ หากินข้างทางนี่บ่ไม่ค่อยง่าย เห็ดออกบ่ทันหลาย เอฟ ซี ฝนมันบ่ทันเล็งครับ ฝนยังแรงอยู่เลย เขานี่ สีเขียวสีเหลืองอยู่พอปานนั้นล่ะ ในป่าในดงนี่คัน เป็นช่วงฝนตกเล็งนะครับเห็ดออกนี่ บอกตรงครับว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่บ่แพ้โลตัสหรือบิ๊กซีครับ คนนี่ จักมาแต่ไสต่อแต่ไสครับ หลายครับ หาเห็ด หาอยู่หากินสิล่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเขามากรีดยางนะครับกรีดยางแล้ว เขามาแต่เด็กกรีดยางแล้วบัดนี้คนสิแจ้งมาจั่งซี้ตีสี่ตีห้าเขาก็มาไต่เห็ดต่อครับ มาหาอยู่หากิน คันมานก็โอ้ได้อีหลีเด้ เอฟ ซี คันมันออกคักเป็นกระตาปานนี้ครับเห็ดเข่าไคออกคักอีหลี ก็เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวคันพ้ออีกเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอฟ ซี ก็โอเค เอฟ ซี นี่ ออกมาหมองรถจอดแล้วครับ สำหรับป่านี่ ซุ่มผมเอิ้นลุบกุงนะครับผมมันจะเป็น เห็ดไอ้เขาไข่ครับออกหลายครับเห็ดเขาไข่ คันฝนตกเล็งๆกะเห็ดเขาไข่เห็ดปวกตาบครับแต่ก็เห็ดปวกแดงก็พอมีให้เก็บอยู่ ก็สรุปคลิปครับได้ พ่อปนแหละครับ ไข่อยู่เดี๋ยวพ่อปน เห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ เห็ดเขาไข่ดอกใหญ่แล้วก็เห็ดปวกตาบครับเห็ดเขาไข่อันน้อยอันนึง ก็โอเคครับนี่เพราะว่ามันเป็นเชื้อเวลาเฮา ย่างแล้วเฮาจีเอามาป่นมันสิหอมครับเป็นเชื้อให้น้ำพริกเฮาอย่างดีแล้ว ก็สรุปคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอฟ ซี สำหรับช่วงเขามาหาเห็ดอยู่หลุบกรุงเนาะในป่า ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี จากช่องคนอีสานไกลถิ่นครับเปลี่ยนเป็นช่องลำนำอีสานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ